สวัสดีเช้านี้ค่ะ วันนี้อากาศสดชื่น เพราะเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าได้รับน้ำอย่างเต็มที่ ดอกไม้ก็จะมีน้ำค้าง ซึ่งได้มาจากน้ำฝนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่ามีน้ำติดอยู่ตามดอก การอยู่ชนบทก็จะดีหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะสิ่งที่ที่เราจะได้รับก็คือ อากาศที่บริสุทธิ์ สดชื่น แต่เช้า และที่สำคัญเมื่อมีฝนตก อากาศรอบนอก อากาศชนบท บรรยากาศ ก็น่าอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะค้างตามดอกไม้ กลีบดอกไม้ค่ะ นี่เลยค่ะ นะคะ จะไปอย่างช้าๆนะคะ เห็นไหม เราก็จะหยุดบ้างเป็นครั้งคราว เพราะว่าเสียงรถค่ะ การมีบ้านติดอยู่ถนนก็จะเป็นอุปสรรคนิดนึงนะคะ นี่คือต้นเฟื่องฟ้าดอกเฟื่องฟ้านะคะ สวยงามค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง ต้นนี้ต้นนี้นะคะ มีทั้งหมดห้าสีค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เฮงๆปังๆ ยอดวิว เยอะๆนะจ๊ะ